มันเล่าไม่ได้อะ
คือที่จริงเนี่ยผมว่าสามารถเล่าได้หมดเลยนะถ้ามันเป็นทุกอย่างที่โลกใบนี้เขารับรู้ได้เนี่ย
คือไอ้โลกอะรับรู้ได้แต่ครอบครัวรับรู้ไม่ได้
ผมอยากจะพูดถึงเรื่องพิธีกรของรายการผมก็อยากพูด
อย่าให้เขาล้าวฉานเลยรายการเรา
ผมก็อยากพูดถึงพิธีกรคุณวิลลี่ผมอยากจะพูดถึงคุณหนุ่มกรรชัยผมอยากจะคุยเรื่องพวกนี้แต่ผมเล่าไม่ได้
เออเอาวิลลี่ก่อนวิลลี่ดีกว่า เออ เอาวิลลี่ไม่ได้
อ๋อ มันมีปัญหา
เป็นเรื่อง
ความ
กับ
ที่เล่าไม่
ลับ
ครอบครัวไง
ได้ ผมเล่าไม่ได
อ่ะ
้
คนที่มันเล่าได้มีอยู่คนเดียวก็คือเรื่องไอ้ตั๊กไง
อ่า
ใช่อย่างสมมุติว่าเรื่องของคุณบริบูรณ์เนี่ยเรื่องเดียวกันเนี่ยเอามาพูดถึงพี่โน่เป็นเรื่องเลยนะ
โอ้ เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องเลยนะ
เป็นเรื่อง
ผมเล่าเรื่องในกอไหมล่ะแต่ไม่ได้เล่าเรื่องพี่โน่อย่างนี้ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดอันนี้เด็ด
ถ้าเล่าในกอก็เล่าในขอ
แต่ไม่ได้เล่าถึงจ๊อบแต่ไม่เกี่ยวกับไอ้จ๊อบ
ไปแปลกันเอาเอง
ไม่เกี่ยวกับไอ้จ๊อบเล่าในขอ
แล้วสมัยนี้อะพี่คือต่างคนก็ต่างไปมีครอบครัวมีภาระยังมีโอกาสได้มาจอยมาเจอกันเหมือนสมัยก่อนไหม
นัดแล้วไงกลับมาแล้ว
กำหนดวันกันขึ้นมาแล้วว่าไม่ว่าใครจะคิวอะไรก็ตามพอกำหนด
2 เดือนครั้ง
2 เดือนต้องกินด้วยกัน นี่
โอ้เอาอันนี้ห้องเก็บของ
อันนี้คือห้องที่
อุ้ยตกใจ
ผมรู้สึกว่า
เห็นใครยืนอยู่ไอตัวเนี้ยของเก่า
เฮ้ยโอ้โหตกใจเราก็ตกใจไปด้วย
อันเนี้ย
ใช่
ก็คือเป็นห้องที่รู้สึกว่าอยากจะเก็บของมันจะใช้คำว่าของเก่าคงไม่ได้ใช้คำว่าของสะสม
ค่ะ สะสม
เช่นปืนคาบศิลาอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือของโบราณอันเนี้ยมาจากบ้านเก่าครับตั้งแต่สมัยคุณ
อืม
อ๋อ
ปู่แล้วมันจะมีตัวฐานข้างล่างอีกทีนึงมันหายไปแล้วแต่นี่คือเป็นส่วนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราอยากเก็บเอาไว้
ชิ้นไหนเก่าสุดพี่
เก่าสุดอยู่ตรงนี้พี่ป๋อ
อันนี้เหมือนพวกแบบอะไรบ้าน
อันนี้
อันนี้
เชียง
เป็นหลายพันปี
เป็นพัน
โอ้โหไม่กล้าจับเลยเนี่ย
เป็นพัน อ่ะเล่ากันแบบตรงไปตรงมาเลยนะ
กล้องจะได้เห็นกล้องจะได้เห็น
คนในยุคนึงสมัยนึงอ่ะเขาจะทำสัมปทานขุดกันแล้วก็จะเอาลูกปัด
อุ้ยอาร์ตถือไว้เถอะ
อ่า
แล้วจะเจอโครงกระดูกเยอะๆตามคติความเชื่อคือคนตายเสร็จฝังใช่ไหมครับเขาจะแต่งตัวให้สวยงามใส่ลูกปง
อืม
อืม
ลูกปัดใช่ไหมครับแล้วก็จะมีพวกเนี้ย
เอาอันนี้
ใส่พวกอาหารข้าวเครื่องต่างๆกันเอาไว้ล้อม
อ๋อ
เอาไว้กินในภพภูมิต่อมา
ทั้งหมด แต่คราวเนี้ย
อ่าเหมือนส่งต่อไป
ใช่แล้วชาวบ้านเรายุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยคือขุดต้องการจะเอาแค่ลูกปัดพอเจออะไรพวกนี้ก็คือโยนทิ้ง
ไม่เอา
ทิ้ง
แล้วมันก็แตกเพละคาตาเลยคือหยิบมาแล้วเพิ่งได้2อันนี้ขึ้นมาเราก็เลยบอกว่าหยุดลุง
แล้ว
อย่าเคลี้ยงทิ้ง
อย่าเที่ยขอพอคำว่าขอปุ๊บมีสายตาหันมามองว่า
อืม
เจ้าของธรรมดาไม่ได้ทั้งที่เมื่อกี้คุณเพิ่งเคลี้ยงทิ้งไปนะ
เอ อ คุณเพิ่งเคว้งทิ้ง
ขอไถ่
ได้ก็ไม่พูดราคาก็ให้ตังค์ไปไม่ได้กะว่าจะเอากลับบ้าน
ว่าไป
เรากะว่าจะเอาไปที่พิพิธภัณฑ์ตรงนั้นมันมีปรากฏว่าตรงนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่รับ อันนี้พูดตามความเป็นจริงเลยแล้วกันเนาะคือไม่มีเจ้าหน้าที่ที่จะรับได้
อ๋อพี่ก็เลย
เขาไม่รู้จะจดไง
ไม่มีที่มา
มันไม่มีที่มาที่ไปเจอตรงไหนอะไรไงเขาก็ส่วนใหญ่เขาไม่ได้เอาบางคนเขาก็เอาไปทิ้งไว้ทิ้งก็ทิ้งไว้อย่างนั้นอ่ะ
มันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ต้องการ
อืม
ใส่กล่องยังไม่ได้แกะเลยยังไม่ต้องลงทะเบียนเลย
อืม
แล้วเคยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบ จำไม่รู้ลืมหรือเฉียดตายหรืออันตรายหรืออะไรอย่างนี้มีไหมพี่
เดี๋ยวก่อนจะเล่าเรื่องนี้ผมขอโชว์อันนี้ก่อนว่า
อืม
นี่วันนี้เขาอยากโชว์จริงเลยอ่ะเดี๋ยวเพิ่มเป็น 2เทปดีกว่าผมว่า
สิ่งที่อยู่ในห้องนี้ สิ่งที่อยู่ในห้องนี้ เรื่องนี้แต่ว่าคุณจะดูเห็นไหม
อุ้ยตาคุด
มีเหรียญ
มีพวกพรานโบราณเขาก็บอกว่าให้หาแบบนี้มานะหลังจากเราทำที่หลับที่นอนเสร็จเรียบร้อยตอนกลางคืนก่อนมืดเนี่ยเราควรจะต้องปักพื้นที่ของเราก่อน โดยใช้ เหรียญ ครุฑเนี่ย ปักไปก่อนนอนเนี่ยเขาก็จะมีการอาณาเขตของเขาคือปักมีดหมอแล้วก็เดินว่าเนี่ยคือเป็นพื้นที่ข้างใน
อืม
ก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับมันสัตว์
ปลอดภัย
ป่ามันไม่มาเข้ามาก้ำกลายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นแบบเนี้ยจริงๆซึ่งมันก็มีทริปหนึ่งที่พอคุณถามขึ้นมาเรื่องแบบนี้ผมอยู่ที่ฮาราบาลา
ไม่มากวน
มันคือประเทศอะไรพี่
ฮาราบาลาอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละครับอยู่ที่เป็นป่าดิบชื้นผืนสุดท้ายของเอเชียตะวันออก
อืม
จะว่าไปของโลกเลยก็คืออยู่ที่นราธิวาสเชื่อมกับยะลา
ฮะ
แล้วก็เชื่อมไปมาเลเซียด้วยความป่ามันดิบมันชื้นอย่างเงี้ยตอนกลางคืนเวลาผมนอนผมก็นอนเปลใช่ป่ะ
ทำทุกวัน
อืม
ผมก็จะจุดเทียนไว้
อืม
แล้วผมก็จะมีสิ่งเนี้ยอยู่ด้วยเป็นเพื่อนคืนนั้นเนี่ยพี่ๆตชดเรานอนในฐานนะฐานตชด
มีดหมอ
เขาก็มาบอกผมแล้วว่า พี่จ๊อบอย่าอยู่เลยไปนอนข้างในเถอะอากาศมัน หนาวมันนู่นมันนี่
อืม
ไม่เป็นไรพี่ผมชอบผมก็จุดเทียน
อืม
นอน คุณ ตอนกลางคืนเนี่ยพอเวลานอนเรามีความรู้สึกว่ามีคนเนี่ยมายืนมองเราอยู่ที่เปล เราก็เอ้ยเหมือนคนหลับแล้วตื่นขึ้นมาเฮ้ยไม่มีเปิดเปลออกมาดูเฮ้ย
อุตส่าห์เปิดเปลไปดู
ไม่มีผมก็เลยเดินตามเข้าไปมันก็จะเดินเข้าไปในป่าต่อเงี้ยตชดเขาออกมาดูฐานเขาบอกว่าเขาเห็นภาพผู้หญิงที่ชุดขาวมายืนแล้วผมมาเดินตามผู้หญิงชุดขาวไป เขาก็เรียกกลับมาพี่ต๊อบไปไหนพี่หันหลังแล้วพี่เดินกลับมาทางนี้แล้วก็กลับมานอนเสร็จไอ้พวกเนี้ยเล่าว่าเขาเดินตามมาแล้วก็มานั่งอยู่ข้างๆไอ้ที่ที่เราผูกเปลไว้ แต่ตอนเช้าที่ผมตื่นมาคือผมแปลกใจที่สุดเลยนะคือผมใช้เทียนธรรมดาเนี่ยมันไม่หมดแล้วมันไม่ละลายลงไปว่ะคุณ มันเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง
เออนั่นน่ะสิทั้งที่ข้างนอกมันน่าจะต้องมีลมมีอะไรกระดิกกระเดี้ยว
เทียนต้องหมดแล้วคืนนึงอ่ะ
แล้วก็พอไปดูไง
เทียนอะ
พอไปดูตอนเช้า
ลืมจุด
หยิบผิดเอาเทียน LED มา อันนี้แนะนำถ้าเกิดใครไปเดินป่านะก็เดินถูกวิธีแล้วก็อย่าลืมมีดพรานนี่อย่างเพื่อนพี่เนี่ยก็มีตัวนี้แนะนำให้พี่ใช้เหมือนกัน
ครับ ฮะ ครับ
15 ปีแล้วเขาเข้าป่าไปเนี่ยมีดยังปักอยู่แต่ตัวเสือลาก
โอ๊ย
ไป
อาเหมือนพี่โน่ไง
เออ
ความหล่อเขาอะ
นี่เข้าได้
เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
ไอโอเข้านี้เลยเหรอวะ
หลที่แล้วมันนึกจะเข้าไงมันก็เข้าอย่าง
ใช่ เหมือนความหล่อพี่โน่ไงเหมือนมีดปักอยู่
บางครั้งมันไม่รู้จะเข้ายังไง
คนอื่นโดนเอาเสือค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับหลานๆกันต่อนะคะพี่โน่เสียดายเนาะ
เออใช่
ติดธุระนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยววันหลังมาคุยกันอีก
ตีท้ายครัว